ท่านปลัดช่วยแนะนำตัวเองแล้วตำแหน่งทำงาน
ผมนายธรรมรักษ์แสงสวัสดิ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล
ท่านปลัดรู้สึกอย่างไรต่อโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบรายตำบลบูรณาการหนึ่งมหาวิทยาลัยหนึ่งตำบลที่เข้ามามีบทบาทในชุมชนครับ
ครับถ้าสำหรับโครงการนี้นะครับผมมองว่าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ว่าประชาชนเนี่ยอาจจะได้ ใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพนะครับหรือว่าเป็นตัวสร้างแรงกระตุ้นให้เขา พัฒนางานอาชีพที่มีอยู่นะครับที่มองว่าน่าจะเกิดประโยชน์ตรงนี้นะครับ
ท่านปลัดช่วยแนะนำโครงการหรือแผนพัฒนาตำบลที่อบต.หนองนกไข่กำลังดำเนินอยู่ต่อชุมชนว่ามีอะไรบ้างได้ไหมครับ
ครับถ้าเรื่องแผน พัฒนาตำบลที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับหรือว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็น ไปในลักษณะของโครงสร้างพื้นฐานนะครับพวกถนนหนทาง เป็นหลักนะแต่ว่าถ้าในรูปของ ด้านพัฒนาอาชีพหรือด้านการส่งเสริมความเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยก็มีอยู่แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงของการตั้งงบประมาณเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างมาก